ต้องมีงบเป็นล้านไหมกว่าหนูจะสำเร็จเหมือนแม่ หรือหนูต้องผ่านมรสุมชีวิตมา แปด ล้านอย่างไหมเหมือนแม่หนูถึงจะ strong ถึงจะอดทนจริงไม่ต้องค่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณทำงานกับใคร แล้วคุณทำถูกที่ไหมเดี๋ยววันนี้นะคะมอมอจะบอกว่าทำไมคุณถึงต้องทำธุรกิจ และทำไมคุณถึงต้องขายเซรั่ม myskin การเตรียมตัวไม่มีอะไรมากค่ะ อันดับแรกคือธุรกิจคือเรื่องของ mindset คุณต้องปรับ mindset ก่อนหนึ่งถามตัวเองก่อนวันนี้คุณอยากมีรายได้เท่าไหร่ คุณมีหนี้เท่าไหร่ แล้วมองดูสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณเป็นยังไง คุณอยากมีชีวิตแบบไหนตั้งคำถามกับตัวเองก่อนข้อหนึ่งมันก็จะเป็นข้อ สอง คือการตั้งเป้าหมายในชีวิตตั้งอะไรไว้บ้าง ปีนี้จะต้องได้รถ sport car ค่ะ ปีนี้จะต้องมีบ้านภายในเดือนนี้ฉันจะต้องมีรายได้เสริมเข้ามาเดือนละ สองหมื่น สามหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเราจะทำธุรกิจเราต้องตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญ อย่างที่ สาม หิวกระหายหิวอะไรบ้าง หิวเงิน เงินเอามาจากไหน โอกาส หิวมันบ่อยๆหิวโอกาสหิวเงินหิวโอกาสหิวเงิน มี สอง อย่างเลยที่อยากให้หิว แล้วโอกาสนำมาซึ่งอะไรความสำเร็จในสิ่งที่เราอยากได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ ตั้งแต่ทำธุรกิจออนไลน์มาขายปลีกมาด้วยตัวเองยิง ad ก็ทำแล้ว TikTok Facebook YouTube ไปมาหมดทุกแพลตฟอร์ม แล้วรู้ว่าแพลตฟอร์มไหนที่ทำแล้ว success คุณไม่ต้องไปเรียนรู้เองแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้มอมอเอาทุกอย่างที่มอทำสำเร็จมาสอน แล้วมอมอเชื่อว่าไม่มีเจ้าของแบรนด์คนไหนขายปลีกได้เก่งเท่ามอมอ